กองทัพเรือและมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ วัดอินทารามวรวิหาร หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ โทร ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ สอง สอง มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม แปด สาม หรือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติ ชื่อบัญชีกรมการเงินทหารเรือ เพื่อผ้าป่าสามัคคีวัดอินทารามวรวิหาร เลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม